แต้ว ณฐพร ดราม่าอีกแล้ว โพสต์ภาพนั่งคาเฟ่ทำชาวเน็ตข้องใจ ช่วงกักตัวทำไมไม่อยู่บ้าน มีเรื่องราวดราม่าให้ต้องปวดหัวกุมขมับได้ทุกสัปดาห์จริงๆสำหรับนางเอกซุปตาร์ แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ เพราะไม่ว่าเจ้าตัวจะขยับไปไหนหรือทำอะไรเป็นต้องโดนชาวเน็ตเพ่งเล็งตลอด เช่นเดียวกันกับการถ่ายภาพล่าสุดที่แต้วนำมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมขณะนั่งสวยๆชิลๆในร้านกาแฟ พร้อมกับแคปชั่นใต้ภาพว่าจะอธิบายไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นการเดินทางออกจากที่พักเพื่อ Swab Test หรือการทดสอบการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีชาวเน็ตช่างสงสัยเข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่เหมือนเช่นเคย ในทำนองว่ากักตัวครบ 14 วันแล้วเหรอคะ ซึ่งงานนี้นอกจากจะมีแฟนคลับรวมไปถึงชาวเน็ตคนอื่นเข้ามาร่วมตอบคำถามดังกล่าวแทน นางเอกซุปตาร์กันอย่างล้นหลามแล้ว ทางด้านของแต้ว ณฐพร ก็ได้เข้ามาเขียนคอมเมนต์เพื่ออธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้ชาวเน็ตรายนี้ได้เข้าใจอีกด้วยว่า ยังกักตัวไม่ครบค่ะ แต่วันนี้ออกมา Swab Test ผลออกมาเป็นลบ สั่งกาแฟ และรอถ่ายรูปนอกร้านค่ะ และสำหรับผลตรวจล่าสุดของแต้ว ณฐพรที่ออกมานับตั้งแต่วันที่ทราบข่าวการติดเชื้อโควิดของดีเจมะตูมก็ยังคงมีผลเป็นลบ ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาเพียง 3 วันเท่านั้นสำหรับการกักตัว โดยที่แต้ว ณฐพรเองก็ยังคงเดินหน้าแจกความสดใสผ่านโลกออนไลน์ รวมถึงขอกำลังใจดีๆจากบรรดาแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ ขอบคุณค่ะ